สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะมาประกาศนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ที่มีอยู่แล้วนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ข้อมูลของเหรียญนี้นะครับสภาพเก่าๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผมขอแบ่งปันนะครับถ้าเป็นสภาพที่แบบเละๆอย่างนี้นะครับไม่สวยนะไม่สวยนะไม่สวยนะครับไม่สวยนะฮะมีสนิมมีอะไรอย่างนี้นะครับผมขอแบ่งปัน เหรียญหนึ่งประมาณ 2,000 บาทกันแล้วกันนะครับจะมาเก็บสะสมนะครับผมอยากเก็บสะสมไว้สัก 10-20 เหรียญนะครับในส่วนของเหรียญนะครับถ้าเกิดว่านะครับถ้าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่สภาพใหม่ๆนะครับคมๆเนี่ยนะครับผมยินดีที่จะแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับในราคาเหรียญละ 10,000 บาทนะครับใครที่นะครับพบเจอนะครับก็ลองติดต่อเรามาได้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญอะไรเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลแบบนี้นะครับฟังชัดๆนะครับแล้วก็ ฟังให้ดีสำหรับท่านที่ถือเหรียญอยู่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9นะครับจะเป็น พระเศียรเล็กๆนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับเป็นเหรียญสภาพที่ไม่สวยนะครับจะเป็น พระเศียรเล็กนะครับพระเศียรเล็กเป็นเล็กๆแบบนี้นะครับเล็กๆนะฮะสังเกตดู สภาพมันไม่ดีนะครับสภาพแบบโอ้ยแย่มากเลยนะครับแต่ว่าก็ขออนุญาตนะฮะถ้าเป็นสภาพนี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันเหรียญละ 2,000 บาทนะครับจะเก็บสะสมนะครับเพราะว่าผมมองว่าจะหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเป็นใหม่ๆนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันเพื่อนๆสัก 10,000 ก็แล้วกันนะฮะเอาเหรียญละ10,000พอนะตอนนี้นะครับถ้าใครมีนะครับมีได้หลายเหรียญมาแบ่งปันผมหน่อยนะครับที่เป็นพระเศียรเล็กนะครับพระเศียรเล็กนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองนะ หลายคนนั้นอาจจะไม่รู้นะครับว่าเหรียญนี้มีราคานะครับมีราคาแพงด้วยนะครับหลายท่านนั้นก็อาจจะหยอดกระปุกไว้นะครับเพื่อนๆที่หยอดกระปุกไว้เยอะๆนะครับลองหาดูหน่อย โดยเฉพาะพ่อค้าประชาชนนะครับพ่อค้าประชาชนนะครับลองหาดูหน่อยนะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับพระเศียรเล็กนะครับส่วนด้านหลังนี่นะครับตรงนี้เนี่ย นะครับเป็นตัวที่ผมต้องการเลยนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะมันสภาพไม่ดีนะครับสภาพไม่สวยเลยนะครับเหรียญนี้ ขอแบ่งปันเหรียญหนึ่งประมาณสัก 2,000 กันแล้วกันถ้าสภาพไม่สวยนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ50 สตางค์นะครับใครที่มีเหรียญ50 สตางค์นะครับเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองนะเหรียญเล็กๆอย่างนี้นะครับแต่มูลค่านี่ไม่เล็กเลย นะครับถ้าสภาพแบบนี้นะครับให้ 2,000 ถ้าสภาพใหม่ๆให้ 10,000นะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นปีพศนะครับพศที่ถือว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับนะครับ เป็นเหรียญที่ติดอันดับนะครับสำหรับใครที่มีนะครับ50 สตางค์นะครับเก่าๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะปี 2530 นะครับเก่าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะปี 2530 นะครับปี 2530 นะครับเนื้อทองเหลืองนะครับถ้าใหม่ๆนี้นะครับผมขออนุญาตรับอยู่ที่ 10,000 นี้แล้วกัน นะครับรับอยู่ที่ 10,000 นะแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญเก่าๆแบบนี้ผมขอ 2,000 นะฮะขอให้มันมีตัวเลข3ตัวครบนะครับก็คือ 2,530 เอาแค่นี้พอ ขอให้ตัวเลขของเหรียญให้ครบนะครับผมก็ยินดีประเมินราคาเลยนะครับเพื่อนๆมีก็ add ไลน์ ID มาหาผมหน่อยนะครับผมขอแบ่งปันจากเพื่อนๆนะผมก็อยากสะสมไว้สัก 10-20 เหรียญนะครับแล้วก็ นะครับอยากจะนะครับประกาศไปถึงเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่มีเหรียญคุด1บาทนะครับ คุด1บาทปี 2517 นะครับถ้ามีจำนวนมากผมก็ยินดีรับซื้อนะครับตอนนี้ นะครับขอรับเข้าอีกสัก 1,000-2,000 เหรียญก็แล้วกันนะครับแล้วก็ เหรียญตราแผ่นดินก็รับอยู่นะครับแต่ว่าราคามันตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญ ตราแผ่นดินนะครับปี 2505 นะครับหลายๆท่านนั้นก็นะครับนำข้อมูลมาจากที่อื่นด้วยนะครับบอกราคาเป็นแสนเป็นล้านจริงไหมนะครับก็ต้องบอกว่าเหรียญ1บาทปี 2505 นั้น มีจำนวนการผลิตนะครับทั้งสิ้นนั้นอยู่ที่ประมาณ800 ล้านนะครับราคาจริงๆไม่ใช่ เหรียญปี 2505 เนี่ยนะครับที่มีราคาสูงหน่อยก็อาจจะเป็นเหรียญแปลกนะครับที่ไม่ปกตินะครับหรือว่าเป็นก้อย2หน้าหรือหัว2หน้าอย่างนี้นะครับเป็นก้อยๆหัวหัวอย่างนี้นะครับที่มีพบเจอของอาจารย์ก็มีก้อย2ด้านอยู่เหรียญหนึ่งนะครับแล้วก็นะครับด้านหลังเนี่ยนะครับจะชี้ขึ้นไปบนยอยักษ์นะครับตรงกับยอยักษ์ไอ้นั่นแพงอันนั้นเป็นบล็อกตัวอย่างนะครับนะและในส่วนของเหรียญนะครับที่เป็นคุดนะครับคุด1บาทนะครับปี 2517 เนี่ย ที่มีราคาสูงก็คือ ที่เห็นนะครับที่อาจารย์ก็มีหลายเหรียญอยู่เหมือนกัน ก็หน้าและหลังมันหันขึ้นไปทางเดียวกันนะครับถึงจะมีราคาสูงนะเนื่องจากว่าเพื่อนๆในหลายคนนั้นอาจจะดูข้อมูลมาหลายๆที่นะครับก็ยืนยันอีกครั้งนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญ50 สตางค์นะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับถ้าเป็นปี 2530 นะครับเก่าๆหน่อยผมประเมินให้ 2,000 นะขนาดนี้นะ ขอให้เห็นตัวเลข4ตัวนั้นมันคมๆหน่อยเป็น50 สตางค์นะครับทุกคนนะไม่ใช่25 สตางค์นะบางคนจำผิดนะฮะจำ25 สตางค์มาบอกให้เหรียญละ 2,000 เหรียญละ 10,000 เนี่ย นะครับจริงๆแล้วมันคือ50 สตางค์ปี 2530 นะครับถึงจะมีราคาสูงนะเก่าๆก็ไม่เป็นไรแบ่งปันกันเด้อใครมีก็ add ไลน์ ID มานะฮะที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม Siam Channel นะครับนะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะขอให้ทุกคนโชคดีครับขอบคุณและสวัสดีครับ